ตรง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติที่วางวาย มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา กับนมัสการประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านนายอำเภออากาศอำนวยประธานในพิธีในวันนี้ กับผมนายเสรีแก้วฝ่าย วันนี้ได้รับมอบจากทางเจ้าภาพ เป็นตัวแทนนำเรียนประวัติของคุณแม่คำภา บุญชาญผู้วายชน คุณพ่อคุณแม่เป็นพรหมของลูก นักปราชญ์จะเป็นนักเขียน ก็ได้เขียนถึงคุณพ่อคุณแม่ ไว้หลายประการทั้งร้อยแก้วและร้อยกรอง คำอีสานก็พูดไว้ บุญคุณของพ่อแม่นี่ นักเครื่องพระสุธา นักเขียนบรรยายไว้ว่า เอาโลกทั้งโลกมาเป็นปากกา เอาท้องฟ้ามาเป็นกระดาษ และเอาน้ำในมหาสมุทร มาเป็นน้ำหมึก เขียนบรรยายคุณพ่อคุณแม่ จนน้ำในมหาสมุทรเหือดแห้ง ก็ไม่สามารถบรรยายคุณพ่อคุณแม่ให้หมดสิ้นได้ มีพระเถระองค์หนึ่ง พระผู้ใหญ่ เป็นนักเขียน ได้เขียนถึง คุณพ่อคุณแม่ไว้ว่า ต่อให้ใส่บาตรพระเป็นล้านครั้ง สร้างโบสถ์หลังใหญ่โตมหาศาล ผลบุญไม่เทียบเท่าข้าวหนึ่งจาน ที่เราท่าน ป้อนพ่อแม่แค่ครั้งเดียว ท่านที่เคารพครับ วันนี้คุณแม่คำภา ซึ่งเป็นพระพรหมของลูก ได้จากลูกจากญาติพี่น้องไป ในวัย 88 ปี ก็ถือว่า ท่านได้สร้างลูกสร้างหลาน สร้างสังคมมาเป็นเวลานานเกือบ100 ปี วันนี้ขอเวลาให้กับดวงวิญญาณของท่าน หากดวงวิญญาณของแม่คำภาบุญชาญ ได้รับรู้ว่าขณะนี้ มีลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนๆของลูก เพื่อนๆของหลาน ได้มาร่วมกันประกอบพิธี เพื่อสลายร่างของคุณแม่ สู่สวงสวรรค์ ดังนั้น ขอให้คุณแม่ทราบได้ว่า ลูกหลานไม่ทอดทิ้งท่าน ถึงแม้ท่านจะไม่อยู่กับพวกเรา ประวัติของคุณแม่คำภา ขอบคุณท่านผู้เขียนประวัติที่ได้เขียนอย่างรายละเอียด นะครับ แม่คำภาบุญชาญ ท่านเกิดเมื่อวันที่2เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2479 ที่บ้านถ้ำเต่า ตำบลโพนงาม เมื่อก่อนนั้นบ้านถ้ำเต่าขึ้นอยู่กับตำบลโพนงาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันแยกเป็นตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย ท่านเป็นบุตรของคุณพ่อพรหมมา คุณแม่นุ่น คุณบุราณ แม่คำพามีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกัน 9 คน มี 1. คุณแม่พุทธาคิดโสดา ถึงแก่กรรมแล้ว 2. พ่อบัวลาคิดโสดา ถึงแก่กรรมแล้ว 3. คุณแม่คำพาบุญชาญผู้วายชน และรอจะประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้ 4. คุณแม่ศรีผาคิดโสดาถึงแก่กรรม 5. คุณแม่สุนาคุณบุราณถึงแก่กรรม 6. คุณแม่ริกาปวนาถึงแก่กรรม 7. คุณพ่อวรรณาคุณบุราณ ปัจจุบันประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านสามัคคีหมู่ 9 ตำบลสามัคคีพัฒนา 8. คุณพ่อพันษาคุณบุราณถึงแก่กรรม และ 9 คุณแม่ปิตา บัวชัยสิทธิ์ถึงแก่กรรม ด้านการศึกษา คุณแม่คำภาบุญชาญเข้าเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่โรงเรียนบ้านถ้ำเต่า สมัยนั้นโรงเรียนยังตั้งอยู่ที่วัด ซึ่งเป็นการศึกษาในภาคบังคับ มีแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อจบการศึกษา การเรียนต่อในสมัยนั้น ยังไม่มี เพราะว่า 1. การคมนาคม 2. สถานศึกษาที่จะศึกษาต่ออยู่ไกลมาก ดังนั้นแม่คำภาบุญชาญเมื่อเติบใหญ่ นะครับ มีครอบครัวก็สมรสกับคุณพ่อบุญโฮมบุญชาญ ท่านทั้งสองมีบุตรธิดาด้วยกัน 8 คน ดังนี้ครับ 1. ร้อยโทบุญรักษ์บุญชาญ ปัจจุบัน ข้าราชการบำนาญทหาร ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านโคกนาดี ตำบลแม่นาท่ม อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร 2. นายชวลิตบุญชาญ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองสังขา อดีตกำนันตำบลสามัคคีพัฒนา 3. นางสิริวัลยันมี ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองสังขา 4คุณครูอมราโทไข่สอนข้าราชการบำนาญครูประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านเก่าเดือตำบลทุ่งคลองอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ 5. นายสำรวยบุญชาญประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองสามขาปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7บ้านหนองสามขา 6. เด็กหญิงภัสราบุญชาญถึงแก่กรรมตั้งแต่เยาว์วัย 7. นายประมวลบุญชาญประกอบอาชีพที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา และ 8. นางบังออนบุญชาญ ประกอบอาชีพค้าขายอยู่กับคุณแม่ที่บ้านหนองสามขา ซึ่งเรารู้จักชื่อ ในนาม แม่แก่หญิงแก่ นะครับ การครองเรือนแม่คำภาบุญชาญ และคุณพ่อบุญโฮมบุญชาญท่านทั้งสองได้นำหลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนามาเป็นหลักในการปฏิบัติดำเนินชีวิตและประกอบ อาชีพด้วยความขยันขันแข็งสร้างครอบครัวให้มั่นคง เป็น ที่เคารพของลูกๆทั้งหลายปกติ ท่านเป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ประกอบอาชีพสุจริตส่งเสริมให้ลูกทุกคนรับการศึกษาจนลูกของท่านทุกคนประสบผลสำเร็จในด้านการงาน ในด้านสังคม คุณแม่เป็นคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบทำบุญในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่มีสุขภาพแข็งแรง ท่านจะไปทำบุญตักบาตรที่วัดประจำบ้านทุกวัน และเวลาญาติพี่น้องจัดงานต่างๆคุณแม่คำภาก็จะไปให้คำปรึกษากับลูกหลานญาติพี่น้องร่วมงานช่วยงานทุกครั้ง จากการที่ท่านชอบช่วยเหลือญาติพี่น้องและผู้อื่น จึงทำให้ท่านเป็นที่รักใคร่และเป็นที่เคารพนับถือของลูกหลานญาติพี่น้องทุกคน คุณแม่เป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีอันดี คำพูดของท่านที่พูดกับลูกหลาน เมื่อมาเยี่ยมมาพบท่านที่บ้าน ท่านจะพูดเป็นภาษาพื้นบ้านว่าบักหำบักลา ซึ่งเป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันกินใจ แม้แต่ผมซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน โตแล้วอายุจะ60แล้ว70แล้วเนี่ยมาหาท่านก็จะบอกว่าตัวไปงาบักลาไปงาบักหำอันนี้เป็นคำพูดที่ฟังแล้วมันกินใจกินใจมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นนิสัยของท่านที่พูดกับลูกหลานมาโดยตลอด ประวัติการเจ็บป่วย โดยปกติแล้วคุณแม่คำภาเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย การเจ็บก็มีแค่เป็นหวัดธรรมดา และก็หายเป็นปกติ ลักษณะนิสัยส่วนตัวเป็นคนมีอุปนิสัยร่าเริง อารมณ์ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคน เมื่อท่านคุยกับลูกหลานญาติพี่น้อง ท่านจะอารมณ์ดี มีเสียงหัวเราะอยู่ตลอด ซึ่งถือได้ว่าท่านเป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างมาก ต่อมาในปีพุทธศักราช 2568 คุณแม่คำภาบุญชาญ ซึ่งอายุของท่านล่วงเข้าวัยชราปลายๆ 88 ปีกว่า ท่านไม่เคยมีประวัติในการรักษาตัวในสถานพยาบาลใดๆ แต่เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายของท่านเปรียบเสมือนใบไม้ที่รอเวลาร่วงหล่นจากต้นตามกาลเวลา จนเมื่อวันที่ 15 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมา คุณแม่มีอาการเหนื่อย หายใจไม่สะดวก ลูกๆหลานๆจึงนำท่านเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภออากาศอำนวย แพทย์ให้การรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยวินิจฉัยว่าคุณแม่ท่านเป็นโรคในวัยชรา อาการของท่านก็มีแต่ทรงตัวไม่ดีขึ้น ลูกๆนำกลับมาอยู่ที่บ้านมาดูแล จนเมื่อวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2568 ลูกๆนำท่านกลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน ลูกหลานญาติพี่น้องได้ดูแลปฏิบัติอย่างดียิ่ง จนเมื่อวันที่ 22 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 คุณแม่คำภาบุญชาญมีอาการเหนื่อยหายใจไม่สะดวก ลูกหลานญาติพี่น้องได้ช่วยกันปฐมพยาบาล ด้วยวัยชราอาการของท่านไม่ดีและทรุดหนักลงเรื่อยๆ จนเมื่อเวลา 20:38 น.คุณแม่คำภาบุญชาญก็ได้เสียชีวิตลงด้วยการสงบ ท่ามกลางการเฝ้าดูแลของลูกหลานญาติพี่น้องที่เคารพ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในการจากไปของคุณแม่คำภาในครั้งนี้ เป็นการสูญเสียไม่เฉพาะครอบครัวลูกหลานของคุณแม่เท่านั้น เป็นการสูญเสียญาติ สูญเสียสมาชิกของพี่น้องหนองสามขา ตลอดญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงทั้งหลาย เมื่อได้ทราบข่าวก็หดหู่แต่ก็ดีใจว่าท่านทำบุญมาโดยตลอด ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณแม่ได้ปฏิบัติบำเพ็ญมาตลอดจนบุญกุศลที่ลูกหลานญาติพี่น้องได้กระทำให้ในครั้งนี้ ขอจงมารวมเป็นพลวปัจจัยหนุนนำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สู่สัมปรายภพด้วยเถิด
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทางท่านผอ.เสรีแก้วฝ้ายนะครับผู้นำเรียนประวัตินะครับซึ่งท่าน ในอดีตนะครับท่านดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแพงใหญ่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านผอ.เสรีแก้วฝ้าย ครับ เพื่อ